Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
แล้วครับ เปิดมาก็ตายเลยนะ ผมก็ยืนมือกำลังปรับการตั้งค่าวิดีโออยู่นะ ก็มีศัตรูมาหลอยเรียบร้อยเลย จังหวะนี้น่าจะชนะครับ รอดูเพื่อน สวย ยังไง ยังไง เอาละครับ ก็ได้ตัดมาตาที่2 ตอนนี้ผมก็หลบๆไปก่อนนะ ค่อยเติมทีหลัง เก็บไอ้ดอกก่อน ชุบเพื่อนครับ ชุบเพื่อน จังหวะนี้ผมก็ได้พุ่งเข้าไป เพื่อที่จะหลอยศัตรูนะ มีศัตรูทางด้านหลัง ตอนนี้ยังไม่ร่วงนะ เรียบร้อย งัดหัว ดาว2ครับ ซ้ำไปก่อน สวย ชนะมาได้แบบชิวๆนะครับ แล้วครับ ช่วงสุดท้าย 3-0 ตอนนี้พุ่งไปเรียบร้อย เกมนี้ผมก็คว้าบูย่าไปนะ เกมที่1 ต่อกันเลยครับ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะ ผมก็ได้อ้อมไปเพื่อที่จะเข้าไปหลอยทางด้านหลังของศัตรูนะ ผมก็วิ่งไปครับ เจอศัตรูครับ อยู่ด้านหน้า มีตัวเดียวนะ ไม่โดนครับ ตอนนี้ตั้งวอลไปก่อน
มาดิ
ตอนนี้ก็โดนไป1เม็ดนะ ศัตรูก็วิ่งมา แล้วมีศัตรูทางด้านบนอีกครับ จังหวะนี้
สองตัวเลย
น่าจะเรียบร้อยครับ น่าจะแพ้
โอ้
เพื่อนร่วมทีมเล่นไม่ดีด้วย
โห
เรียบร้อยครับ
ในเกมนี้
ตามนั้นครับ
แม่ง
รอดูได้เลย
เพื่อนสู้เอาให้ได้
ตอนนี้เพื่อนร่วมทีมนี่ไม่ไหวจริงๆครับ เล่นไม่เป็นกันเลย ยอมรับชะตากรรม
ร้อยแพ้หรอก
นี่ครับดูจากทรงก็รู้
เอื้อ
เรียบร้อยครับ แพ้
โอ้โห
ถ้าเจอเพื่อนร่วมทีมนี้บ่อยๆผมก็ไม่ไหวนะ
เรียบร้อย เรียบร้อยแพ้ไปเอา เอา ไม่ทันโอ้โห
เรียบร้อยครับตอนนั้น
แต่นี่อันนึง
เกมที่ 2เราก็ได้แพ้ไปนะ ก็ตัดมาที่เกม ที่ 3 ครับ ตอนนี้สกอร์ 3-0 นะ เหมือนว่าเราจะชนะขาดลอยเลยครับ ตอนนี้มีศัตรูด้านหน้าผมก็ได้อ้อมไปซ้ายนะ เพื่อที่จะไปยิงศัตรูจังหวะนี้
ร่วงเลยร่วง
เข้าหัวไปครับ ร่วงหนึ่ง เหลือศัตรู1ตัวเท่านั้นครับจะชนะเกมนี้
ร่วงเลย
เรียบร้อยครับ คว้าบูย่าไปอีก1เกม แล้วก็มาต่อเกมที่ 4 นะครับ ตอนนี้ก็สกอร์ 3-0 เหมือนเดิมนะ เหมือนว่าจะได้คว้าบูย่าอีกแล้ว ตอนนี้มีศัตรูด้านหน้าครับ 2 ตัว หยิบ MP5 ขึ้นมางัดหัวไม่ตายนะครับ ปาระเบิดไป ติดกำแพงครับจังหวะนี้ โอ้โห โดนตัวเองด้วย ไม่ยอม ไม่ยอม ปาระเบิดไปอีก โดนไหม โดนไหม ไม่โดนครับ โดนไป1เม็ด ตอนนี้เข้าไฟแล้ว ระเบิดควันยิงไม่โดน ยังไม่โดนอีก ยังไม่โดนอีก ยังไม่โดน ยังไม่โดน โดนเรียบร้อย ร่วงครับ เหมือนว่าจะได้คว้าบูย่ากันนะ
สวย
เรียบร้อยครับ
ชิ
คว้าบูย่าไปอีกแล้ว
ว
นะครับ สำหรับ EP นี้ก็เอาไป Diamond 2 2 ดาวไปก่อนนะ EP หน้ามาเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย